สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful เดี๋ยวนี้จะพามาผูกบุญสัมพันธ์กับชาวจังหวัดน่านนะผมวันนี้ก็ขับรถกำลังเดินทางไปวัดพระธาตุเขาน้อยนะผมเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนทางขึ้นนะผมมอไซค์สามารถขึ้นได้นะครับผมไม่ได้ ชันมากนะผมก็อยู่ใน แถวๆตัวเมืองนะครับผมก็เป็นวัดแห่งหนึ่งที่เป็นวัดที่แบบว่าสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ 360 องศาเลยทีเดียว นะครับผมก็อันนี้เราขึ้นแล้วนะครับผมก็ให้ดูบรรยากาศไปเลยนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมดีใจมากๆเลยที่ได้มาผูกบุญสัมพันธ์นะครับผมก็มาเที่ยวคนเดียวนะผมก็มาเช่ามอไซค์ที่นี่นะครับผมมอไซค์ผมเช่าเนี่ย250 บาทนะผมแต่เดี๋ยวนี้ จังหวัดน่านนะครับผม ไม่ค่อยมีพูดถึงว่าร้านเช่ามอไซค์เนี่ย250 บาทนี่หายากแล้วนะครับผมจะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็นราคา300 300 500 400ไปเลยอย่างนั้นคือ ถ้าถามในส่วนตัวของผมนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ ราคาแรงกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับผมเนื่องจากว่าจังหวัดน่านน่ะคนที่เขามาเช่ามอไซค์เนี่ยเขาจะไป อำเภอปัวอำเภอ วังท่าผาอำเภอที่ บ่อนาเกลืออะไรพวกนี้แบบไปบนเขาบนดอยอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องใช้รถที่ทุรักทุเลหน่อยนึงนะผมก็เลยเกิด เขาก็ต้องตั้งราคาที่มันแรงหน่อยเพราะว่ามันตามเขาชันชันอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ใช้ดุลพินิจไปนะครับผม โดยส่วนตัวของผมน่ะคือผมเที่ยวแต่ในเมืองผมก็เลยลองถามไปที่ร้านว่าพอผมไปเที่ยวคนเดียวนะครับผมว่าพอที่จะมีราคาที่ประหยัดไหม250 บาทเงี้ยเพราะว่าไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในเมืองนะครับผมประมาณนี้ก็เลยมีอยู่คันนึงนะครับผมแต่สิ่งสำคัญนะครับผมวันนี้ก็ จะบอกว่าทางบ้านเนาะก็ คุณอาก็เปิด ร้านเช่ามอไซค์เหมือนกันนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งคือการที่เราเช่ามอไซค์เนี่ย ทางร้านควรที่จะมีที่ตั้งกล้องให้นะผมหมายถึงว่าตั้งมือถือให้นะผมเพราะต้องใช้ GPS มันก็ต้องมีที่ตั้งมือถือนะครับผมแล้วก็ ส่วนที่ผมได้มาก็คือไม่มีเลยนะผมก็ ต้องใช้หูฟังนะผมไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ ที่ เขาเรียกกระจกซึ่งกระจกข้างซ้ายของผมเนี่ยคือมองไม่เห็นนะผมที่เห็นเนี่ยคือแบบเวลาจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยต้องจับกระจกมองดูว่ามีคนไหมแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นผลที่ ค่อนข้างที่ถ้า อยากให้ทุกท่าน อ่ะก่อนที่จะรับรถก็ดูหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ ที่ผู้ประกอบการได้ทำธุรกิจตรงนี้ก็คำนึงถึงหน่อยนะครับผมประมาณนั้นก็ ถ้าเราใจกว้างเนาะมันก็ทำให้ลูกค้าติดใจลูกค้าไม่ใช่ว่าจะเป็นขาจรเสมอไปนะครับผมก็มันเป็นปากต่อปากนะประมาณนี้โอเคการที่ผมทำคลิปก็มาเป็นการส่งเสริมเรื่องของการ ไปเที่ยวนะครับผมวันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมแมวที่นี่เยอะมากนะครับผมสายแล้วก็สายมูต้องมานะครับผมก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณด้วยแล้วก็หลวงพ่อทันใจนะครับผม แต่ผมจะบอกประวัติไปแบบคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้ก็ มีหลวงพ่อเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเป็นพระเกจิดังๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ให้มากราบไหว้อันนี้ผมมาช่วงเช้าเช้ามากๆนะครับผมเพราะว่าผมต้องไปไกลๆกว่านี้ผมต้องไปวัดหนองบัวนะครับผมวัดหนองบัวอย่าพลาดนะครับผมเป็นวัดที่
หลวงพ่อเกษม พระพุทธเจ้า พระพุทธสาร พระไกร
ซึ้งมากเป็นวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ทำเอาผมน้ำตาไหลนะครับผมไม่ได้เป็นวัดที่แบบสวยอลังการนะผมแต่เป็นวัดที่
ชัยครู
มันทรงคุณค่ามากๆนะครับผมจะเอาทำผมน้ำตาไหลนะครับผมวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดพระธาตุเขาน้อยนั่นเองอยู่บนเขานะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ดีเราสามารถเดินขึ้นได้นะผมเดี๋ยวช่วงท้ายๆก็จะมีบันไดให้ดูนะครับผมการขึ้นบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้นก็จะเป็นการสะเดาะเคราะห์ของเราไปในตัวด้วยนะครับผม
ว่าไงลูก มีความสุขไหมมีความสุขไหมคะ
น้องแมวเห็นไม่ได้นะครับผม จริงๆผมไม่เป็นคนไม่ชอบแมวนะไม่ชอบแมวไม่ทุกวันนี้เป็นทาสแมวไปแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับเป็นบันไดขึ้นมานะครับผมถ้าขึ้นได้รถมอเตอร์ไซค์จอดข้างล่างก็ได้เดี๋ยวผมเดินขึ้นมาแต่ว่าผมแบบ ผมอยากเดินขึ้นอยู่นะแต่ว่าผมต้องทำเวลาเพราะว่า ผมต้องไปหลายที่นะครับผมก่อนหน้านี้ผมไปพิษณุโลกมา3คืน4วันแล้วก็จังหวัดน่านก็3คืน4วันเหมือนกันนะครับผมก็เอาบุญกุศลมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับผมคือไปติดกันเลยนะครับผมก็ ดีใจที่ได้มาจังหวัดน่านอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งสิครั้งแรกในชีวิตเดินทางจากศรีสะเกษมานะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ในโบสถ์กันนะหลวงพ่อผมก็สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้นะครับผมร่วมทำบุญสร้างกุศลส่วนใหญ่ผมไปวัดก็จะเป็นอันดับแรกคือขาดไม่คือการชำระหนี้สงฆ์นี่คือเป็นสิ่งสำคัญ นะครับผมเชิญค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นไป
พระพุทธมงคล
นะครับผม แล้วก็เป็น
ประชานา
เติมน้ำมันตะเกียง
รส
นะครับผมนี่ก็เป็นหลวงพ่อที่ สวยงาม นะครับเดี๋ยวเรามาฟังประวัติกันเลยนะครับผมวัดพระธาตุเขาน้อยนะผมสร้างเมื่อพุทธศักราช 2030 โดยพระมเหสีรองของพญา ภูเข่ง เจ้าผู้ครองนครน่าน องค์พระธาตุมีลักษณะเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนสไตล์พม่าผสมล้านนาภายในบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า ประวัติของการก่อสร้างก็คือ 2530 อย่างที่บอกไปนะครับผมในสมัยเจ้าปู่แข็งโดยพระมเหสีรองของพญาภูเข่งผู้ครองนครน่านนะครับผมประมาณนี้ ศิลปะที่เราเห็นก็จะออกสไตล์พม่า บางวัดก็ออกสุโขทัย บางวัดก็ออกล้านนา ผสมผสานกันไป นี่จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆนะครับผม สนามบินก็อยู่ใกล้ๆกันเลยครับผม คือเมืองน่านเป็นเมืองไม่ใหญ่นะครับผม สนามบินก็อยู่ในเมืองเลย เราคือ จะพักที่ไหนก็ช่าง เราก็จะเห็นเครื่องบินตลอด นะครับผม อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับผม ก็ ดีใจมากเลย มันเป็น ที่ผมไปเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็บรรยากาศเป็นความโชคดีคือตอนที่ผมไปนะผมก็จะฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ก็ดีใจนะผม มัน จะบอกว่า มันเดินทางสะดวกอ่ะ คือแบบ อาจจะครึ้มๆอย่างที่เห็นแต่ว่าฝนไม่ตกนะผม ก็จะตกช่วงค่ำๆดึกๆ ก็โอเคนะครับผม แต่จะมีช่วงนึงที่ว่าผมจะออกไปถ่าย งานลอยกระทงนะครับผมไปให้บรรยากาศของงานลอยกระทงดู แต่บังเอิญว่าก็ฝนตกเลยต้องตีรถกลับนะครับผม อันนั้นก็คือเสียผลงานไปอย่างหนึ่ง ท่านใดอยากจะแบบ ไปจังหวัดน่านเนี่ยต้องศึกษาดีๆ เพราะจะมีช่วงก่อน ลอยกระทงน่ะ ถ้าเป็นวันลอยกระทงใช่ไหม มันจะมีก่อนวันหนึ่งที่เขาจะต้องอัญเชิญพระขึ้นมาแล้วก็แห่กันช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับผม ก็เป็นกิจกรรมแบบโบราณ นะครับผม ก็ต้องศึกษา แผนให้ดีนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ต้องติดตามเพจของจังหวัดน่านด้วยนะครับผม แต่ ไม่ว่าจะเนาะ เพจทุกเพจนะครับผม ไม่ว่าแต่ทุกจังหวัดเลยนะครับผม เพจส่วนใหญ่ อาจจะมีบอกล่วงหน้า แต่การบอกล่วงหน้าก็คือ <chuckles> 2 วัน วันหนึ่ง บางทีเราก็ไม่เห็นละ เห็นตอนนี้คือเสร็จแล้ว เสียดายนะครับผม สวยงามก็จะเห็นบรรยากาศทิวทัศน์ที่สวยอลังการ ถ้าฟ้าเปิดกว่านี้ก็จะดีใจมากเลย แต่ว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าแฮปปี้แล้วที่ฝนไม่ตกนะครับผม ประมาณนี้ สวยไหมล่ะครับผม สวยงามมากๆ จังหวัดน่านมีร้านเจอยู่2ร้านนะครับผม แล้วก็เราสามารถสั่งอาหารตามสั่งได้ ก็บอกเป็นอาหารมังสวิรัตินะครับผม เขาทำให้ได้ ถ้าผู้ใดทานเจก็ให้บอกเป็นมังสวิรัติไปเนาะ แต่ไม่ทานหอมกระเทียม ให้บอกไปอย่างนี้ มันจะเป็นการซอฟต์ๆนะครับผม หลวงพ่อสวยงามมากเลย
พระพุทธมหาอุดมมงคล
เห็นไหมครับ
นันทบุรีศรีเมือง
มีความสวยงาม อลังการงานสร้าง
น่านนะครับพระนามของท่าน
โอเค
สวยงาม
เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศน้องแมวเยอะมาก
เงาทองอร่ามมากครับผม
มีแต่อ้วนๆนะครับผม อันนี้ก็คือพระพุทธมหาอุดมมงคล นันทบุรีศรีน่านนะครับผม ที่เราเห็นเมื่อกี้องค์ที่องค์เป็นพระยืนนะครับผม
เหมียวเหมียว
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทันใจนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม
ว่าไงลูก อ้วนตุ๊ปุ๊เลย อ้วนตุ๊ปุ๊เลย
แมวอ้วน แมวที่นี่เยอะนะครับผม
หือ
จริงๆ ถ้าเราไปวัดเขาน้อยเนาะ
อ้วนตุ๊ปุ๊เลย
ซื้ออาหารแมวไปให้หลวงพ่อก็ดีเหมือนกันนะ
อ้อนอ้อนอ้อนดูอ้อน
ประมาณนั้น
ตัวใหญ่มาก
เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมก็
อ๋ออยากเป็นผู้ชาย
ซื้อมีเกรดหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศข้างในเดี๋ยวผมพาเดินชมข้างในกันนะผม หลวงพ่อเมื่อกี้ที่เป็นพระพุทธรูปนะครับผม มหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีนาถนะครับผมก็เป็นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่9นะครับผมประมาณนี้ก็ เขาเรียกว่า ทรงเจริญพรรษาครบ6รอบเมื่อวันที่5ธันวาคม2542นั่นเองนะครับผมก็ได้สร้างขึ้นนะผมเพื่อเฉลิมฉลองพระองค์ท่านนะครับผมประมาณนี้ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเทียนนะครับผมเทียนต่ออายุเทียนต่อ โชคชะตาเทียนสะเดาะเคราะห์เทียนรับโชคเทียนมหามงคลเทียนสารพัดนะครับผมประโยชน์เทียนมหาเสน่ห์เมตตานะครับผมก็บูชาแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ วางไว้เดี๋ยวทางวัดก็จะไปทำพิธีให้นะครับผมประมาณนี้ อันนี้เป็นแมว เป็นแกะสลักด้วยไม้ผมก็ไปจับเล่นอยู่นะครับผม เดินไปดูข้างในก็จะมีหลวงพ่อที่ผมไม่เคยเจอนะผมเป็นหลวงพ่อที่แบบว่า เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อด้วยปูนนะครับผมแล้วก็เอาเหรียญมาแปะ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 นะครับผม ก็เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจังหวัดน่านที่ผมไปนะครับผมก็จะเป็นวัดที่ จะบอกว่าแตกต่างกันมากเลย แตกต่างจริง ไปทุกวัดนี่มีความแตกต่างโดดเด่น ไม่เหมือนใครนะครับผมประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ บางที่ก็โดดเด่นไปทางเชียงแสนเชียงรายผสมผสานกับสุโขทัย มันก็จะมีแบบ ผสมพม่าเชียงแสน ศิลปะแบบล้านนาศิลปะแบบสุโขทัยนะครับผมประมาณนี้มันจะแบบสไตล์ไปอย่างนั้นเลยนะครับผมชาวจังหวัดน่านน่ารักที่ไปมาคือน่ารัก นะครับผม ทักทายกันดีนะครับผม happy นะครับผม นี่องค์พระที่เราผมได้เห็นเนี่ยก็ที่ให้ดูเมื่อกี้คือทำด้วยเหรียญนะผมหมายถึงว่าก่อด้วยปูนแล้วก็เอาเหรียญมาแปะแปะเหรียญบาทเหรียญ10อะไรเงี้ยมาแตะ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 นะครับผม ปิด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 ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปกราบไหว้พระธาตุกันนะครับผมมี เขาเรียกว่ามีเกศาของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับผมที่ต้องบอกว่าเป็น จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่แทบจะศูนย์แบบในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับผมเพราะว่าไม่ได้โดนเผาไม่ได้โดนทำลายนะครับผมแต่ คงอยู่แบบนี้แล้วก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาแค่นั้นเอง นะครับผมก็เป็นจังหวัดที่ ว้าว ว้าวคือ ทำไมคนไปน่านกันเยอะจังนะผมแต่คนส่วนใหญ่ที่ไปน่านกันเขาจะไปพักในเมืองแค่คืนเดียวแล้วเขาก็จะไปตามธรรมชาติไปชมเขาชมภูเขาชมอะไรเงี้ยผมแต่ส่วนตัวของผมนะผมไม่ว่าแต่ผมจะไปจังหวัดไหนอันดับแรกคือผมต้องไปกราบไหว้ทำบุญไปศาลหลักเมืองไปทำบุญสร้างกุศลนะผมนี่คือเป็นงานหลักของผมเลยแต่ว่าเป็นหน้าที่ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสเป็นทางเลือก ระหว่าง วัดระหว่างธรรมชาติระหว่างทะเลผมจะเลือกวัดก่อนถ้าเราไปมาแล้วเราค่อยไปธรรมชาติค่อยไปทะเลอันนี้ว่ากันนะผมแต่ว่าจะเป็นแผนแรก้ที่ผมจะต้องไปกราบไหว้
จ๊ะเอ๋ อุ ย ตายแล้ว
ทำบุญก่อนอันดับแรก
อ้วนจุปุเลยอู้ใจละลายแล้วเนี่ยใจละลายแล้ว
นะครับผมประมาณนี้ ก็เขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยวแบบ
ใจละลายแล้วเนี่ยโอ้ยคิดถึงที่บ้านจังเลยอุ้ยอ้วนมาก
ได้ประโยชน์ ถามว่าไปธรรมชาติได้ประโยชน์เหมือนกันนะผมได้ความสุขความเบิกบานความอะไรมันก็ นานาจิตตังนะครับผมทุกอย่างดีหมดเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าไปธรรมชาติไม่ดีดีนะเพราะมันเป็นพลังงานจิตที่ดีเหมือนกันเป็นพลังงานบวกเหมือนกันนะผมแต่ผมอยากมาผูกบุญสัมพันธ์กับ หลายๆที่นะผมการไปกราบไหว้ขอพรเนี่ย
สมเด็จพระนเรศวรนะครับ
จะเป็นการไปผูกบุญสัมพันธ์กับพลังงานหลายๆพลังงานผูกบุญสัมพันธ์กับ ทั่วสารทิศนะครับผมที่คนมากราบไหว้กันนั่นเองนะเมื่อกี้ก็เป็น หลวงเขาเรียกว่าอะไร พระนเรศวรนะครับผม ประมาณนี้ก่อนนั้นก็ไป นั่นมาแล้วเมืองสองแควเนาะ ที่พิษณุโลกนั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวจะกลับแล้ว ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมก่อนกลับก็เดี๋ยวเราจะพาทำการชม นะครับผมชมทางลงนะครับผมเป็นทางลงที่ ตอนขึ้นก็ ต้องรีบบิดหน่อยนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่เป็นช่วงที่สูงก็สูง ชันก็ชันอันนี้ก็คือไม่ได้บิดนะครับปล่อยไหลไปเลย ปล่อยไหลไปเลยประมาณ ความเร็วประมาณ 60-70 นะครับ ปล่อยไหลไปเลยแต่ก็ต้องแตะเบรกเป็นระยะระยะระยะนะครับผมประมาณนี้ ปิ้วไปเลยคือขาขึ้นเปลืองน้ำมันขากลับไม่เปลืองน้ำมันนะครับผมแต่ว่าถ้าไปแนะนำว่าถ้าจะไป อำเภอวังท่าผาหรือว่าอะไรบ่อกงบ่อเกลืออะไรเนี่ยนะครับผม ให้เติมน้ำมันให้เต็มถังจากในเมืองไปก่อนนะผมพอไปถึงปั๊มน้ำมันเจอปั๊มน้ำมัน ใหญ่ที่ไหนให้รีบเข้าเลยไม่ต้องรอนะครับผมเพราะว่า หาปั๊มยากผมฟีโน่รุ่นเก่าก็คือเปลืองขาไปเปลืองน้ำมันคือแบบ ว้าวคือได้เข็นแน่ๆเกือบจะได้เข็นแต่ไปเห็นปั๊ม PT พอดี อ๋อ เลยบอกโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับผมแล้วประมาณนี้ครับผมไม่งั้นแบบ นั่นแน่เลยคือขาไปเปลืองขากลับไม่เปลือง <laughs> ขากลับแบบเร็วมากนะครับผมด้วยความที่ขาไปมันขึ้นขากลับมันลงไหม ผมก็เนาะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเราไปไหนก็ช่างเนาะเวลาตอนไปนี่มันดูไกลไกลดูนานนานแต่ขาลงขากลับเนี่ยมันแป๊บเดียวนะครับผมประมาณนี้ มอไซค์กับรถตู้ก็จะเอกันไอ้ผมก็จะมาทางนี้เขาก็มาทางนี้นะ <laughs> ประมาณนั้นจอดสักหน่อยนึงนะครับผมให้เห็นบรรยากาศของทางขึ้นบันไดนี่ ไม่ไกลนะไม่ไกลไม่สูงนะบาเด <laughs> ถ้าขึ้นได้ก็ไปแกะสะเดาะเคราะห์นะครับผมโอเคลาไปก่อน ก็เอาบุญกุศลมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็ มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ ถ้าไม่เช่ารถมอเตอร์ไซค์ก็รถประจำทางก็ไม่ได้เสียไม่ราคาไม่แรงครับผม50 บาทนะครับผมตอนขึ้นตอนกลับ ก็เสียตอนขึ้นก็เสียแต่ว่าการเช่ามอเตอร์ไซค์จะเป็นอะไรที่สะดวกและประหยัดมากๆประหยัดค่าใช้จ่ายของเรามากๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปไหนเราเรียกแต่แกร็บเรียกแต่อะไรเนี่ยมันมาบวกลบคูณหารแล้วมันไม่โอเคมอไซค์จะสะดวกกว่านะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปมอไซค์แถวจังหวัดน่านก็จะราคาเช่าแรงหน่อยนึง นะครับผมถือว่าแรงนะ แต่ ถ้าบางคนคิดทั่วไปก็จะบอกว่าเป็นราคามาตรฐานประมาณนั้น โอเคครับหน้าหนาวดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับมีความสุขสวัสดีครับ